สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงชะตาเดือนมกราคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนรายการก็เลขที่บัญชีด้านล่างนี้ได้เลย ชาวลัคนาราศีตุลครับราศีแม่ธาตุลมนี่ถือเป็นหนึ่งราศีแกนทวาร ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ตอนแรกเนี่ยโคจรเข้าไปสู่ราศีมังกรแล้วนะครับ แต่ หลังจากวันที่19มกราคมนะ19มกราเนี่ยดาวศุกร์ย้อนกลับมานะย้อนกลับมาจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูแล้วก็ย้อนดาวพุธก็เหมือนกันดาวพุธนี่มาก่อน12มกราก็ย้อนกลับมาราศีธนูก็เรียกว่า พุธพักศุกร์พักนะครับก็คือการถอยหลังซึ่งเป็นปกตินะครับเพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์วงใน นะ ห่างก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้โลกมากนะครับถัดจากดวงอาทิตย์มาเป็นดาวพุธ ถัดจากดาวพุธมาเป็นดาวศุกร์จากนั้นก็เป็นดาวโลกของเราแล้วก็พระจันทร์ก็เป็นดาวบริวารของโลกนะครับเนี่ยดังนั้นการโคจรเนี่ยมันจะซ้อนกันทำให้พุธกับศุกร์เนี่ยจะเดินถอยหลังหรือว่าพักมากกว่าดาวอื่นนะครับ แต่พักแบบนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้คิดจะพักคิดถึงอะไรทั้งสิ้นนะพักแบบนี้ดีครับเพราะอะไรดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของท่าน ย้อนกลับมาอยู่ที่ราศีธนูมีตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะครับ มหาจักรก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีฤทธิ์มีเดชพูดง่ายๆว่า ของเขาแรง <laughs> ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้จะมีกำลัง ใช่ไหมจะมีกำลัง คือดาวมหาจักรเนี่ยลักษณะแหละจะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าอยู่ ในธาตุที่เป็น คู่ศัตรูธาตุดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำนะ ราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟเห็นไหม น้ำกับไฟไม่ถูกกันฉะนั้นดาวศุกร์ก็เลยต้องออกฤทธิ์ออกเดชก็คือต้องเหนื่อยหน่อยแต่เป็นมหาจักร นะครับ แล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับณระอุดมเกณฑ์ณระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเครา เอาปัตตนิและลาภาเนี่ยฮะ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธอยู่สหัชชะได้อุดมเกณฑ์ดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวถูกไหม ดาวของความมั่นคงดาวของเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยสถานที่อะไรต่างๆนานาที่รวมๆแล้วก็แปลว่าหลักทรัพย์อสังหาเนี่ยนะ ก็คือดาวเสาร์ก็ได้อุดมเกณฑ์ครับฉะนั้นก็เป็นตำแหน่งที่ดีคือมีความมั่นคง ตนุสหัชชะนี่ก็แปลว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะมีชื่อเสียง คือได้พบปะผู้คนมากมายนะครับหลังปีใหม่นะดาวศุกร์จะย้อนกลับมาประมาณวันที่19นะครับก็ถือว่าโอเค ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวการเงินของคือดาวอังคารยังเป็นเกษตรถือว่าสวยงาม พอวันที่16ดาวอังคารย้ายไปสู่ราศีธนูก็ได้ตำแหน่งดีครับ เรียกว่าเป็นอุจจวิราชนะครับอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลาเห็นไหมผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเนี่ย ก็ตั้งแต่ธันวาคมเนี่ยจนถึงต้นเดือนมกราคมเรื่องเงินก็มันดีไงพอเรื่องเงินดีเนี่ยทีเนี้ยดาวการเงินเริ่มเดินหนีออกไปนะ ไปเขาเรียกว่าไปสู่สังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากหรือเกี่ยวกับชื่อเสียง เห็นไหมรวยแล้วก็ดัง <laughs> ชาวลัคนาราศีตุลนะ คือมีเงินก่อนจากนั้นอาจจะเป็นการนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อยอดหรืออะไรนะแล้วก็ทำให้รู้จักคนมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นมันดีถ้าเป็นลักษณะของการค้าขาย นะออนไลน์ การเปิดตัวสินค้าหรืออะไรต่างๆนาเนี่ยมันชัดเจนว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม 2565 และดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรปัตตนิก็คู่ครองหมายถึงลูกค้าก็ได้หมายถึงหุ้นส่วนก็ได้คนที่ติดต่อเจรจาธุรกิจกันก็ได้ครับ แล้วก็ตำแหน่งอุจจวิราชก็อย่างที่บอกแล้วว่าดีนะครับและอยู่ในเรือนสาชะแปลว่าชื่อเสียงสังคมและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งพุธทั้งศุกร์ทั้งอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนพฤหัส แล้วพฤหัสไปไหนไปอยู่ในภพปุตตะก็ถือว่าไม่เสียหายสวยงามเห็นไหมปุตตะไปไหนปุตตะไปมรณะ เกี่ยวกับมรดกตกทอด ราหูเป็นไงอยู่เรือนศุกร์ศุกร์อยู่ไงอยู่เรือนพฤหัสนะ แบบนี้เขาเรียกว่าดาวศุกร์เนี่ย ดาวพฤหัสดาวราหูดาวศุกร์3ดวงนี้เขาแลกบ้านกันฉะนั้นเขาจะเป็นเกษตรทั้งหมดเรียกว่าปริวัติเกษตร ปริวัติเกษตรก็คือเกษตรแลกเรือนกัน3ดวงขึ้นไปเห็นไหม แลกกัน3ชิ่งอย่างเงี้ยก็คือเป็นเกษตรทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ 100% ไงเข้าใจไหมความเป็นเกษตรเนี่ยความเป็นเจ้าของแบบ 100% เนี่ยมันไม่ใช่แต่เขาเปรียบเสมือนน่ะเข้าใจไหมเหมือนแลกรถกันขับอ่ะคุณเข้าใจไหม ศักดิ์ศรีเท่ากัน นะ วันนี้ปกติขับ BM ใช่ไหมเพื่อนขับเบนซ์เอาวันนี้อยากขับเบนซ์ แลกกันเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันแลกกันแบบสมศักดิ์ศรีแต่มันไม่ใช่เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะแต่เป็นลักษณะนี้ให้เห็นภาพก็คือทั้งราหูทั้งพฤหัสและทั้งดาวศุกร์เนี่ย เป็นเกษตรทั้งหมดฉะนั้นดีครับฉะนั้นตำแหน่งของตัวเองนี่ก็ถือว่าสวยเอาเป็นว่าศุกร์อยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ที่มังกรอ่ะ นะหลายตำแหน่งเลยเพราะอะไรหนึ่งอุดมเกณฑ์สอง เป็นมหาจักรสาม เกษตรแลกเรือนนะถือว่าตำแหน่งดีนะฉะนั้นมกราคมเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลสบายเลยนะเริ่มต้นลุยนะดาวพฤหัสอยู่ภพปุตตะหมายความว่าไงเนี่ยดาวแห่งบุญกุศลดาวแห่งโชคชะตาดาวแห่งโอกาส มาอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นหรือสิ่งใหม่ๆหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับความสนุกสนานเด็กๆอะไรพวกนี้นะถือว่าโอเคครับนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะดาวเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาหรืออะไรก็เดินดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย สามดวงเนี้ยพุธศุกร์อังคารอยู่ที่ธนู ดีครับได้เปรียบนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทั้งคู่ครองคนรักอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถือว่าใช้ได้นะครับรวมๆแล้วสบายๆนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลน่ะ หยุดปีใหม่ไปชาร์จแบตให้เต็มที่ไปเที่ยวนะสนุกสนานใช้เงินคิดการวางแผนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี 2565 ดวงมาแล้วลุยเต็มที่ความมั่นคงในชีวิตยังมีอีกนานครับไม่ใช่แค่ปีเดียวด้วย 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามกันมานะครับยังไงก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ